โอเคครับท่าน รูปหล่อ
คุณนี่มันช่างกล้า
ชินราช
โทษที คราวหน้าผมจะยิงกล้องก่อน
อินโดจีน
ไม่ก็ยิงตัวเอง คุณบุกเข้าไปในสถานทูต คุณละเมิดกฎเหล็กที่ห้ามละเมิดอย่างเด็ดขาดในการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
กับ ของแท้ต้อง
เพื่ออะไร เพื่อฆ่าลูกกระจอกงั้นเหรอเราต้องรีดความจริงไม่ใช่ฆ่าสัตว์
หล่อ หล่อประกบ
ให้ตายเถอะ
กับ
คุณน่าจะมีวิจารณญาณที่ดีบ้างนะผม
มีรอยประกบ
มือทำระเบิดตายไปสักคนหนึ่งแผ่นดินคงสูงขึ้น
โอ้ใช่สิมือทำระเบิด
ต่อโค้ด
เราจะสืบหาวิธีการให้เงินหนุนหลังกลุ่มก่อการร้ายแต่คุณกลับหาให้เราได้แค่ลูกกระจอกนี่น่ะเหรอที่จะทำการใหญ่
ไม่จำเป็น จะชัดไม่ชัด
เขาไม่ใช่พวกมันด้วยซ้ำไป
ต่อโค้ดธรรมชาติ
แค่มือปืนกระจอก ขอบคุณมากคุณเสือปืนไวตอนนี้เราเลยไม่รู้ว่าใครจ้างเขาและจ้างทำไม แล้วนี่คุณหาฉันเจอได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
ลองทดสอบแม่เหล็กครับท่าน
ก็เหมือนกับที่หาชื่อคุณ ผมนึกว่า เอ็ม เป็นรหัสลับไม่นึกว่าจะเป็นตัวย่อ
พูดชื่อฉันอีกพยางค์ฉันจะสั่งฆ่าคุณ
โอเคครับท่านสุดยอดเลยครับท่าน
นึกแล้วฉันเลื่อนขั้นคุณเร็วไป
ผมเข้าใจดีว่าชีวิตสายลับเนี่ยมันจะสั้นกว่าชาวบ้านเขา
แม่เหล็กดูดติดครับท่าน ดูดมากดูดน้อยครับท่าน
ถ้าคุณทำพลาดคงอยู่อีกไม่นาน
หล่อ รูป ชินราชอินโดจีน
นี่คงเป็น